สวัสดีค่ะ โบกับ
เบนซ์ค่ะ วันนี้นะคะท่านไหนนะคะที่กำลังสนใจนะคะเกี่ยวกับรถเช่านะคะ บริษัท confirmedtour เรานะคะ มีบริการรถให้เช่านะคะ ถือว่าเป็นศูนย์รวมของรถเช่าเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
มีความสะดวกสบายนะคะ และเป็นมาตรฐานตามสากลค่ะ ในส่วนของเบนซ์วันนี้นะคะเบนซ์ก็จะมาพูดเกี่ยวกับรถไมโครบัสของเรานะคะ มี 25 ที่นั่ง 30 ที่นั่ง และ 33 ที่นั่งนะคะ ภายในรถเนี่ยก็ยังมีความสะอาดและใหม่นะคะ สะดวกสบายแก่ลูกค้านะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกในรถของเราเนี่ยก็จะมี DVD เครื่องเสียง
โอ้โห
คาราโอเกะนะคะ พร้อมที่จะสร้างสีสันความสนุกให้แก่ลูกค้าอีกด้วยค่ะ
ค่ะยังมีประกันภัยนะคะพรบตามกรมการขนส่งอีกด้วยนะคะแล้วก็หากลูกค้าท่านใดเดินทางเป็นหมู่นะคะสามารถซื้อประกันภัยเพิ่มได้นะคะอัตราท่านบริการแค่50 บาทต่อท่านนะคะคุ้มครองสูงสุด1 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะแถมยังไม่หมดนะคะยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยค่ะสำหรับลูกค้าที่จองและเดินทางภายใน30 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ลดไปเลยค่ะ 2,000 บาทจากราคาปกตินะคะแล้วก็หากลูกค้าท่านใดนะคะใช้รถหลายคันนะคะก็จะมีส่วนลดเพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะเงื่อนไขการจองง่ายๆเองนะคะเบนซ์แค่โอนจองแค่ 50% นะคะเพื่อยืนยันการจองค่ะแล้วก็ ส่วนที่เหลือนะคะก็แค่จ่ายก่อนเดินทาง 1-2 วันเองค่ะเป็นไงบ้างคะทั้งรถดีแล้วก็มีประกันภัยยังมีโปรโมชั่นอีกลูกค้าท่านใดไม่สนใจไม่ได้แล้วนะคะต้องรีบมาจองกันเลยใช่ไหมคะเบนซ์
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นของเรานี่ค่ะดีมากเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะท่านไหนที่สนใจนะคะเบนก็จะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ด้านล่างนะคะ และเบอร์โทรติดต่อกลับของเราค่ะสำหรับนี้นะคะ โบและเบนนะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ